เมื่อวานเย็นมาปั่นสนามไปหนึ่งรอบเช้านี้ตื่นมาก็เลยมาอีก สาม รอบค่ะ แล้วก็มาตกกระใจนะคะ เจอน้องๆทีม roojai แล้วพี่หนูเรียกเข้ากรุ๊ปมาก็เลยเข้ามาค่ะ แต่ว่าเหนื่อยอยู่นะคะ เพราะลมมันแรงมาก แต่ก็ดีต่อการที่อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมิ้นจะไปแข่งนะคะ ซึ่งการแข่งน่ะผ่านมาแล้วค่ะ กว่าจะได้ทำคลิปนี้ก็ผ่านมานานแล้วเหมือนกันค่ะ ก็อันนี้เป็นวันที่มาซ้อมก่อนที่จะไปแข่งโป่งกระทิงนะคะ ได้แรงเลยค่ะ ได้น้องๆมาช่วยลาก ขอบคุณน้องๆทีม roojai ด้วยนะคะในงานแข่งเนี่ยมันปั่นทั้งหมด
ซึ่ง
หกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ก็วันนี้ปั่นได้ เจ็ดสิบ โล ก็ถือว่าเป็นการซ้อมที่ได้เบสแล้วก็ดีมากๆนะคะ ถ้าปั่นสักสี่รอบก็น่าจะดีกว่านี้ แต่แรงไม่มีแล้วค่ะ ปั่นได้แค่ สาม รอบ เจ็ดสิบ โล แต่เมื่อคืนนะคะไม่ได้นอนเลยค่ะ คือนอนไปประมาณชั่วโมงเดียวนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ต้องซ้อมแล้วแหละ ก็เลยตื่นมาซ้อมซะหน่อยนะคะ แล้วก็ปั่นกลับไปนะคะ รีบไปทำงานต่อค่ะ วันนี้ก็คือมีงานตอนเที่ยง แล้วมีงานในเมืองแบบว่าในสาทรด้วย จากสกายเลนนี่ไกลอยู่นะคะ มินต้องรีบกลับเลยค่ะวันนี้แข่งขันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คือการ
มินไม่ได้แข่งมานานมากค่ะ ตั้งแต่โควิดมินก็ไม่ได้ซ้อมแบบเป็นเซตเพื่อการแข่งขันเลย ปั่นแค่แบบว่าท่องเที่ยวนะคะ พอได้แข่งเนี่ยมันก็มีความคิดที่จะแบบ เอ้ย เราต้องซ้อมเพื่อที่เราจะได้ไปแข่งแบบว่าผลการแข่งขันจะได้ไม่น่าเกลียดมากนะคะ ก็ก็คือซ้อมอาทิตย์เดียวนะคะ
ซ้อม
ก่อนแข่งขัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่สบายเยอะมาก โควิด ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ นะคะ ตอนนี้พอหายแล้วก็ได้กลับมาซ้อมหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแหละก่อนที่จะไปแข่งก็สรุปแล้วผลประกอบการนะคะ ก็มีโพเดียมอยู่แต่ตะคริวกินนะคะ
<laughs> อ้าวอ้าวมีมีดีดเบอร์ห้าดีดใหญ่เลย โอเคค่ะ รางวัลมา รางวัลได้ยัง